ครับ ส่งมาส่งมา
<laughs> พี่ชิวยังไม่โดน
นี่ ส่งมาส่งมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ย พอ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 
พี่ชิวโดนเจเล่นซะแล้ว
<laughs> เปียกปะ
ไม่เปียกมั้งน้ำอ่ะยิงเพื่อ
ก็ยิงให้เปียกไง
โอ้ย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 เปียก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 
อ่าพอแล้วก็ได้
ไม่มีอะไรทำยังไงเนี่ยเอาปืนฉีดน้ำมายิงเขาคิดว่าวันสงกรานต์แล้วไงเนี่ย
อ่าให้ยิงคืนก็ได้จะได้หายกัน
อ้าวอย่างนี้ก็สวยดิมาดิโอ้ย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  อะไรเนี่ย มันมันยิงใส่พี่อ่ะ
เอางงงงอะดิ
เฮ้ย เฮ้ย มันมันอยู่ข้างหลังอ่ะ
ก็พี่ชิวยิงไม่เป็นอ่ะเอามานี่เขายิงกันแบบนี้
โอ้ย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 
บายบาย
เฮ้ย ทำไมน้ำขิงออกข้างหน้า
ก็ปืนของเจ๊อ่ะมันยิงออกได้สองด้านไง
ฮะสองด้าน
ใช่ถ้าเหนียวไกลอ่ะมันจะยิงออกด้านหลังทุกคนอ่ะโดนแกล้งหมดแล้วเหลือแค่พี่ชิวอ่ะ
อ๋อพี่ก็ว่าละทำไมพี่ยิงคืน
นั่นแหละแกล้งคนอื่นได้และดีใจไม่เห็นเนาะหัวเราะคิกคักคิกคัก
อ๋อ เฮ้ย ศีรษะ พี่มีวิธีเอาคืน
ฮึ เอาคืนยังไงอ่ะ
ตามพี่มารับรองน้ำขิงวิ่งจูนแน่
จริงดิ
จริง ตามมา
เอาอะไรมาพี่ชิว
เออเดี๋ยวก็รู้
เอ้ย
น้องว่าจะวิ่งไหมล่ะ เดี๋ยวพี่อ่ะ จะเอางูเนี่ยไปติดเสื้อน้ำขิงเคยเห็นไหมที่เขาแกล้งกันอ่ะพอเห็นงูปุ๊บอ่ะก็จะวิ่งจูนเลยแล้วทีเนี้ยงูจะวิ่งตามไปเรื่อยเลย
โอ้ เคยเห็น
นี่อุปกรณ์ นี่เอ็น นี่ตัวหนีบเดี๋ยวพี่อ่ะเอาตัวหนีบไปติดเสื้อรับรองวิ่งป่าราบแน่
อืมโดนสมั่ง
มาติดอุปกรณ์กัน เอาตัวไหนดี
เฮ้ยเอาตัวนี้เลยตัวนี้ตัวเล็ก
ได้ ศีรษะเหยื่อมาแล้ว
จัดเลยพี่ชิว
เอ้าไปไหนกันมาเนี่ยโผล่มาตรงนี้
อ๋อเพิ่งลงมาจากดาดฟ้า
อืมใช่
อ๋อ
เฮ้ยน้องงู
เฮ้ยเออจริงด้วยงู
ฮะงูไหนงู
ข้างหลังขิงอ่ะ
ใช่เจ๊อยู่หลังเจ๊อะ
ฮะข้างหลัง
หนีแล้วน้ำขิง
เจ๊เร็ววิ่ง
ไปแล้วน้อง
มันมันไปยัง
มันมันอยู่ตรงขาเจ๊
ใช่มันยังตามมาเลย
ฮะขา มันมันตามเขามา
เจ๊ก็วิ่งหนีรออะไรอ่ะ
ใช่วิ่งดิ <laughs> วิ่งทั้งวันแน่
ใช่เจนี่โคตรกลัวเลยงูจิ้งจกตุ๊กแกอะ
จริงมาไปดูกันเร็ว
ไปแล้ว
เฮ้ยพี่เชลงูหลุด
เออดิ
โอ้ยมันไม่ตามมาแล้ว
ไม่ต้องกลัวแล้วงูอ่ะมันหยุดตามแล้วอยู่นี่แล้วเนี่ย
ใช่
นี่
เอาเฮ้ยจับไม่กลัวงูกันเลยเหรอ
กลัวทำไมของปลอมจะวิ่งเพื่อ
ใช่เจ๊กลัวไหมอ่ะ
ฮะของปลอม
<laughs> ใช่ของปลอมวิ่งหนีงูปลอมทำไมอ่ะ
ใช่เจ๊วิ่งหนีงูปลอมมา
เอา ของปลอมแล้วมันตามเขาได้ไงอ่ะ
เอ้าทำไมมันจะตามไม่ได้ก็ติดไว้ข้างหลังไง
ฮะข้างหลัง โอ้โห
เอามานี่ เป็นไงล่ะ เหนื่อยไหม
โอ้โห เอาซะเขาวิ่งตาเหลือกเลย นึกว่างูจริง แล้วเอามาติดเขาตอนไหนเนี่ย
ก็มาติดไปตามเผลอไง <laughs> ไปน้อง
โอ้ย เอาซะเหงื่อแตกเลย มันหน้าไหมเนี่ย
โคตรสะใจแล้วน้อง
ใช่
เป็นไงล่ะโสมหน้าอยากแกล้งพี่ดีนัก ให้มันรู้ซะบ้างว่าเล่นกับใคร
เออ ฝากไว้ก่อน
อืม
พี่ชิว
ทำไม อยากวิ่งอีกเหรอ
ไม่ใช่ นู่นนู่น
อ๋อ แม่กับเฮียมา
อ๋อ
กล้าเปล่า
เดี๋ยวพี่จัดให้
เออ น้ำขิง ดูเลยดิ น่ากินอ่ะ
เออน่ากินอ่ะแม่
อืม
ไหน ดูอะไรกันหรอ
อุ้ยน้ำขิงดูดิ อันเนี้ยโคตรน่ากินอ่ะ
ไหนอะมองไม่ค่อยเห็นเลยอะ
มีปลาทูด้วยนะ
มีไข่ต้มด้วยอ่ะ
เออ น่าทำกินเนาะ
อืม
เห็นแล้วน้ำลายไหล
มันจะแซ่บอ่ะ
อืม โอ้ย มีปลาทู เป็นไง เมนูนี้ เดี๋ยวแม่ทำให้กิน เดี๋ยวอันเนี้ยอยากกินอ่ะ เดี๋ยวแม่จัดให้เลย
เฮ้ยงู